สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับผมอยู่ที่ไหนสักแห่งของ อำเภอสนามชัยเขตครับนี่มีรถโอ้โหมีรถกู้ภัยออกมาครับนี่ครับ โอ้โห นำขบวน รถตู้ตามด้วย ดีแม็กสีดำนะครับ อำเภอสนามชัยเขตครับ เดินทางมาเมื่อคืน หลังจากเสร็จงานทาง ว้าวสุดหล่อขุขัน เออลูกรังสวยงามมากครับ นี่เดก้าสุดหล่อฝุ่นตลบอบอวนเลยครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ ไปแล้วชุดแรกครับอันนี้ชุดที่สอง โอ้หล่อมากครับ เดก้า โอ้ลั่นลั่นลั่น โอ้ยสายหอน โอ้ โอ้ลูกรังสวยมากครับ โอ้โหเมกาครับโอ้รถไฟครับสวยจัดสวยจัด โอ้ท่อโหดท่อโหดบาดมา โอ้ โอ้โหโอ้สุดหล่อโรโบคอปครับ โอ้ท่อโหด บาดมา โอ้ บาด อ้าวยกล้อยกล้อหน่อย โอ้โห โอ้โห โอ้ยแสบดาก แสบแก้วหูมากเลย สายบนสายบน สายบนเมืองฉะเชิงเทราครับ นำลูกรังไปถวายวัดหินแร่ครับ โอ้ โอ้โห โอ้โหเยอะจัดครับอืมแต่ละคันมีแต่เด็ดๆทั้งนั้นครับ โอ้โห โอ้ลูกรังเขาสวยมากเลยอ่ะ ยังไม่หมดยังไม่หมดครับ โอ้เสียดายไม่ได้ถ่ายชุดแรกครับเขาไปรอที่วัดแล้ว อืม ไปสายบุญยาวไป นี่ครับ วันนี้น่าจะรถเป็นร้อยอ่ะนะ สวัสดีครับ สวัสดีรถบรรทุกสายบุญโซนฉะเชิงเทราทุกท่านครับผม เอ โอ้โหควันจุกตูดเลยครับพี่น้อง ยังไม่หมดยังไม่หมดนะครับ ยังมาอีกโอ้โหซูโม่ สวัสดีครับ ทีมงานผู้กองอะไรนะ โอ้โห ยางก้าว ตามมาด้วยพี่ร็อกพี่ร็อกสวัสดีครับ โอ้ เออลูกลังสวยจัดเลยอะ มาเรื่อยๆครับดีครับ นี่โอ้ทีมงานนี้เยอะนะผู้กองมาดเหรอ โอ้ เอฟ ซี เอฟ ซี เอฟ ซี ก็มีครับ นี่ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆลูกเป้ โอ้สวยสวยสวยแจ๋ว โอ้โรโบคอปครับ อืมโอ้ร็อกเยอะมากร็อก สายร็อกเยอะจัด นี่เลยรุ่นนี้ชอบมากเลยครับนี่ นี่มีข้อเกษตรด้วย โอ้ โอ้รถเยอะจัด รอบแรกอ่ะผมมาน่ะประมาณห้าสิบคันไปแล้วอ่ะ รอบนี้ประมาณห้าสิบคันครับ ถึงหรือเปล่าสวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ โอ้ สุดจัดสุดจัดดิรถข้อครับ โอ้โห โอ้ สวัสดีครับสวัสดีครับ หมดยัง โอเคโอเค ไป หมดแล้วครับเดี๋ยวจะตามไป ไปแล้วครับ นี่ก็ตั้งกระบวนตรงนี้หรือเปล่า โอ้ยาวเหยียดเลยครับ อันนี้ชุดสองนะครับชุดแรกน่าจะไปถึงวัดแล้วแหละ สวัสดีครับผม <laughs> เอ๊ะเมื่อกี้มันมาเยอะกว่านี้นี่ไปก่อนแล้วเหรอ เมื่อกี้รู้สึกว่ามาเยอะกว่านี้นะสวัสดีครับ เอ้าเมื่อกี้มาเยอะกว่านี้นี่ไปไหนแล้วอ่ะ
ออกหน้าไปก่อนแล้ว
อ๋อ ออกหน้าไปก่อนแล้ว อันนี้ไกลไหมครับไปอ่ะ
ก็ประมาณสามสิบโลครับ
สามสิบกิโล โอ้วัดหินแร่
วัดหินแร่ครับผม
อันนี้ลูกลังเขาเราซื้อเหรอ
ไอเขาทำบุญครับ
อ๋อบ่อลูกลังทำบุญ
ครับแล้วเราก็ เอารถมาช่วยวิ่ง
อ๋อเราเอารถมาช่วยวิ่งโอ้สุดยอดครับสุดยอด นี่แหละครับสร้างประโยชน์ให้บ้านเมืองครับสร้างความเจริญนะครับผม โอ้นี่เอารถไถไปดันด้วย โอ้ชุดแรกไปรถไฟเยอะมากครับ โอ้นี่ครับเอารถไถไปด้วยครับนี่ฟอร์ดครับ อู้ เอ๊ะคุ้นๆว่าคันนี้ โอ้ อ๋อมันเหมือนกันเฉยๆ <laughs> อันนี้ก็อยู่หน้าโรงเรียนสนามชัยเขตนะครับ โอ้เมื่อคืนเดินทางมาก็ถึงนี่ก็เที่ยงคืนครับ ถึงนี่เที่ยงคืนหาที่นอนไม่ได้อีก รีสอร์ทเต็ม ต้องกลับไปนอนอยู่พนมสารคาม โอ้ท่อโหดครับนี่ แปดสาม เออ เอายกล้อดิ ยกล้อหน่อยคันนี้ สายยกไม่ใช่เหรอ สวัสดีครับสวัสดีครับ อืม
ครับครับแป๊บเอาของก่อน
หมดยังหมดยัง หมดแล้วเหรอ โอ้มีแต่แปรดแปรดครับ โอ้สายเบิ้ลสายเบิ้ล เอาเร่งเครื่องหน่อยเร่งเครื่องหน่อย <laughs> เออ เออเอา เออเออ เอาเร่งเครื่องหน่อยเร่งเครื่องหน่อย <laughs> โอ้ ชอบเร่งเครื่องเหรอ โอ้ แปดสาม นี่สวัสดีครับ นี่ฮะ ไม่นานไม่นาน
เราวันนี้ไปรับพนักงานออกเจ็ดโมง
อ๋อ
อันท้าย
พี่นิรันดร์ครับ เออเอา สายร้อนเหรอ สายร้อนเหรอ <laughs> นี่ครับ เออเออ นี่แหละเขาเรียกเบิ้ลของแท้ อันนี้เบิ้ลของแท้เลยใช่ไหม เออ นี่มา สายเบิ้ลสายเบิ้ลครับ เออเอา นี่ แจ๋ว เออ เอา เอา อันนี้ก็สายเบิ้ล นี่ ฮะ เออ โอ้สติ๊กเกอร์ผมหมดเลยพี่ เสียดายมากเลยเดี๋ยวมารอบหน้าครับนี่กี่แรงมาครับคันนี้ กี่แรงครับ สองร้อยห้า อายุ หก เอช แอล อ่ะ อืม
เลยพี่ทำหลังด้วยแม็กโคเบตอ่ะ
อ๋อ โอ้แถวนี้เขาฮิตแฝดสามเยอะมากครับดูครับ นี่ครับ โอ้ ปิดท้ายขบวนด้วย ดี โฟร์ ดี ครับ เออเอา นี่ครับ ปลายสวยงามคันนี้ ปลายสวยมากเลยเนี่ย ไทเทครับปลายไทเทครับ โอ้ สุดจัดรถบรรทุกสายบุญครับ เสียดายเดี๋ยวไปถ่ายชุดแรกกันนะเขาน่าจะรอกันอยู่แหละ นะครับเดี๋ยวพาไปดูชุดแรกครับเออ นี่สายเบิ้ลต้องอย่างนี้ครับ ยังไม่เสร็จเลยครับ เหลือ วี ไอ พี เฮ้ ระวังเขาไม่ให้ผ่านหน้าบ้านนะ ระวังเขาไม่ให้ผ่านหน้าบ้านนะเบิ้ลนี้ ไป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  ฮะ ได้ได้ได้พี่ เออเอา เออไปไป เอ้ย ไป โอ้ยสายยกสายยกนี่ยก ยก ยก ยกอย่างเดียวเออ โอ้โหสุดจัดสุดจัดครับ ไป นี่แหละครับ รถบรรทุกสายบุญของแท้ครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ ไป อ้าวแล้ว ผมจะไปยังไงอ่ะ อ้าวรถเก๋งหายไปไหนอ่ะ นู ตายแล้ว รถเก๋งหายครับ เอ้า โอ้อยู่ข้างหลังอีก อืมเอาคลิปนี้สวัสดีครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ